ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
Muffin finger.
ไทก้าตั้งชื่อให้เหรอ อ่ะอุ้มน้องไปสิไหนน้องทำอะไรได้บ้าง น้องไม่ใช่ตุ๊กตานะ
봄이면 네가
แล้วเขาจะเดินลง
찾아올까? 햇살에 몸이 녹듯이 그렇게
สงสารมัฟฟินแล้วตอนนี้
따 뜻한 봄 날 이 다시 또 돌고 돌아 나에게도 꼭 찾아 올 거야.
จับน้องเบาๆนะ โอ้ยน้องดูน้องชอบนอนตรงนั้น
첫눈 에 너를 알아볼까?
ห้องน้ำ
어느새 들어 왔 는 지도 모 르 게 얼었던 내 맘에
ไอ้ก้าเข้าไปอาบน้ำไอ้เข้าไปฉี่ตรงนี้ได้ไหม ก็นี่เป็นที่ให้อาหาร
꽃이 피어 나 듯 이.
อันนี้เป็นน้ำพุอันนี้เป็นเครื่องปรับอากาศให้กลิ่นหอมๆให้ก้าไปแย่งที่มัฟฟินเขา จุ๊บมัฟฟินดิ ตัวเขาหอมไหม?